พามาดูตู้เกมพินบอลที่นำเข้าจากอเมริกากันครับทุกคน มาดูว่ามีธีมไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับธีมนี้ครับ Godzilla ครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่นโปรนะครับ ตัวที่ สอง ที่ตั้งอยู่นี้เป็น The Beatles นะฮะ The Beatles รุ่น Gold Edition นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ตัวนี้ตัวถัดมาครับ เป็นธีม Jurassic Park ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นโปรนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ครับผม แต่ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ตัวหัวไดโนเสาร์ตรงเนี้ยจะขยับได้ครับ แล้วจะคาบลูกบอลแล้วก็พ่นออกมาได้ อันนี้เท่มาก ตัวถัดมานะครับ Iron Maiden นะครับ เป็นวง Heavy Rock นะครับผม นี่ตอนนี้ก็กำลังฮิตเสื้อวินเทจลายนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ตั้งโชว์อยู่นะ เป็นธีม Star Wars นะครับ เป็นหนังของทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆ ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ก็เอามาให้ชมกันครับ ว่ามีของเล่นแบบนี้ตั้งโชว์อยู่ครับในเมืองไทยครับ